เล็กกับเราเป็นเพื่อนกันมานานมาก แม้กระทั่งหนังสือศาลาคนเศร้า หน้าเราทะเล้นอย่างนี้มันยังให้เราไปถ่ายเลย <laughs> หัวเราะกันตายเห็นรูปแล้วก็หัวเราะกัน แต่ก็ทำให้เพื่อนเล็กเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลดีหลายอย่างแล้วข้อสำคัญเล็กเป็นคนซื่อตรง เล็กจัดวิทยุเล็กก็จัดตรงๆเพลงเขาก็จัดตามความรู้สึกของเขา การพูดออกวิทยุที่สุภาพเรียบร้อย แต่ว่าตอนนั้นน่ะประกาศคนขอเพลงเยอะมากกว่าจะได้ฟังเพลงไม่เข้าใจ ก็ด้วยความที่คิดถึงเล็กก็อยากมาร้องเพลงให้ แล้วก็เผอิญเพลงที่ส่งมาก็หลายเพลงเป็นเพลงที่อยู่ในยุคของเราแล้วยังพอจำได้ ที่ทราบว่าจะเป็นวงออเคสตรา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ เพราะเมื่อแต่ก่อนมันจะเป็นแค่กีตาร์ lead rhythm เบสกลอง จะเป็นแค่นั้น ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เพลงเนี่ยมันจะเต็มกว่า ค่อนข้างเป็นเรื่องดีนะ คะวันนั้นถือสักวันหนึ่งเป็นวันระลึกถึงความหลัง เวลาที่จะร้องเพลงเนี่ยคือบ่ายสองแต่คุณต้องไปก่อน เพราะก่อนหน้านี้เขาจะมีการประกวด แล้วไปดูว่าเขาแต่งตัวกันยังไงสำหรับในงานนะคะ คุณเคยรู้ไหมคะว่าการจัดวิทยุในสมัยก่อนเขาจัดกันยังไง ความสนุกในงาน คุณอยากสนุกคุณกรี๊ดคุณทำได้เลย เพราะฉะนั้นเพลงไม่มีกำหนดอายุ เพลงจะทำให้คุณมีความสุขไม่ว่ายุคไหนก็ตาม วันเสาร์ที่ 27 กันยายนเราพบกันที่มหิดล แล้วคุณก็จะได้พบความสุขกลับไป แล้วก็จะได้ไปรู้ว่าเพลงสมัยก่อนน่ารักยังไง แล้วพบกันนะคะ
Sweetly I song.